สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Heavy Meeple เปลี่ยนเกมที่ยากให้ง่ายสำหรับคุณ วันนี้ผมจะมาสอนเกมที่มีชื่อว่า My Little First Sale ตลาดนัดคุณหนู สำหรับใครที่มีคำถามนะครับว่าทำไมใน My Little First Sale หรือตลาดนัดคุณหนูเนี่ยถึงให้ standee มา สอง อัน จริงๆแล้วเนี่ยมันให้สำหรับวางใส่มาสคอตสองอันแบบนี้เลยนะครับ นี่ให้ไป วางตรงฐาน สอง อันแบบนี้เลย เวลาตั้งจะได้ตั้งได้อย่างมั่นคงไม่ล้มง่ายนั่นเองนะครับ นี่อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปสอนกันต่อเลยนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะมาสอนเกมที่มีชื่อว่า My Little First Sale หรือว่าตลาดนัดคุณหนูนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมใหม่ล่าสุดจากค่าย Mean Book Game นะครับ ตอนนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณมีน Mean Book Board Game ด้วยนะครับ ที่ส่งเกมนี้มาให้ Heavy Meeple Review แล้วก็มาให้ทำการสอนกันในวันนี้นะครับ ส่วนวันนี้เกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะว่าด้วยเทศกาลใหญ่ประจำโรงเรียนนะครับ โดยที่เราแต่ละคนเนี่ยจะได้รับมอบหมายให้มาทำการขายของในงานโรงเรียนในครั้งนี้นะครับ เราจะเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ จนจบเกมเมื่อไหร่เนี่ยใครเงินเยอะสุดคนนั้นก็จะชนะนะครับ ส่วนวันนี้เกมจะ set up ยังไงเล่นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามา set up เกมกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยครับ เรามา set up ตัวกระดานกลางกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวกระดานกลางเนี่ยจะมีอยู่ สอง หน้านะ อันนี้เนี่ยสำหรับผู้เล่น สี่ คน ส่วนอีกหน้าหนึ่งจะเป็นสำหรับผู้เล่น สอง หรือ สาม คนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา set up สำหรับผู้เล่น สาม คนกันในวันนี้นะครับ อันดับเนี่ยเราก็เลือกหน้าตามผู้เล่นแล้วก็วางไว้ตรงกลาง อันนี้คือกระดานกลางนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวลูกค้าแล้วก็มีสินค้าด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยถ้าใครจำ set up ไม่ได้ตรงนี้ก็จะมี reminder บอกด้วยนะครับ ว่าสำหรับผู้เล่น สอง คนและ สาม คน set up ยังไงบ้างนะครับ ต่อมาครับหลังจากที่เราวางกระดานลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ set up ตัวของการ์ดสินค้าแล้วก็การ์ดลูกค้านะครับอ่ะเรามาดูตัวของการ์ดสินค้าที่ลูกค้าต้องการกันก่อนนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยจะมีตัวเลขบอกอยู่ก็คือเป็นเลข สี่ ส่วนใบอื่นจะไม่มีนะครับ ความหมายของมันก็คือถ้าเราเล่นผู้เล่นทั้งหมด สี่ คนก็คือใช้การ์ดครบทุกใบเลย แต่ถ้าเราเล่นน้อยกว่า สี่ คนอย่างในกรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ set up สำหรับ สาม คนเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะต้องเลือกการ์ดที่เป็นเลข สี่ นี้ออกนะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกการ์ดที่เป็นเลข สี่ ออกทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนี้เดี๋ยวเราจะเล่นสำหรับผู้เล่น สาม คนอ่ะก็จะเสร็จเรียบร้อยตามนี้นะครับเนี่ยจะสังเกตว่ามีตัวเลข สี่ แล้วนะครับ ซึ่งการ์ดที่มีเลข สี่ เนี่ยก็คือจะมีทั้งตัวของ Bad Boy มีสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดินสอสีกล่องดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ แล้วก็ตัวดินสอนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ในเกมนี้นะครับสำหรับผู้เล่น สาม คน ก็เอากลับคืนใส่กล่องได้เลย ถัดมาครับเราก็จะมา set up ตัวของสินค้า นะครับสินค้าที่เราจะได้ใช้ซึ่งก็เหมือนกันก็เอาตัวที่มีเลขสี่ออกหมดเลยนะครับอย่างนี้เนี่ยตัว megaphone ที่มีเลขสี่ก็เอาออกด้วยนะครับสินค้าทั้งหมดที่มีเลขสี่ก็ออกหมดเลยถ้าเราเล่น สองถึงสาม คน แต่ถ้าเล่น สี่ คนก็ใช้การ์ดทุกใบได้เลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเอาที่เอาออกมาแล้วนะครับก็จะมีสินค้าครบทุกชนิดเลยนะครับอันนี้ก็ออกเก็บใส่กล่องไปได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นสินค้าตามนี้นะครับหลังจากนั้นครับเราจะทำการสลับนะครับก็คือสลับกองการ์ดนะครับทั้งตัวของสินค้า วางไว้ข้างๆบอร์ดตัวของลูกค้าที่เป็นด้านหลังสีฟ้าแบบนี้อ่าวางไว้ข้างๆบอร์ดเหมือนกันนะครับถัดมาครับเราก็จะมา set up ตัวของผู้เล่นผู้เล่นเนี่ยก็จะทำการสีไปได้เลยนะครับก็จะมีสีแดงสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะครับโดยที่เวลาสุ่มแต่ละครั้งควรจะต้องมีสีแดงด้วยนะครับเพราะสีแดงเนี่ยก็คือจะเป็น first player จะมีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผู้เล่นแต่ละคนก็จะได้รับตัวกระดาน นะครับซึ่งก็คืออันนี้อ่าก็คือจะเป็นอันนี้กระดานลูกค้าแล้วก็จะได้ตัว หน้าร้านค้าที่เป็นตัว player shield แบบนี้นะครับที่ไว้ใช้กันเวลาเราวางสินค้าไว้เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นว่าเราวางสินค้าอะไรตรงไหนบ้างนะครับแบบนี้ได้กระดานหนึ่งอันตัว player shield หนึ่งอันนะครับถัดมาเราจะได้ตัวการ์ดลำดับนะครับก็จะได้เป็นคนละหนึ่งเซตก็คือจะมีเบอร์หนึ่ง หนึ่งอันเบอร์สอง หนึ่งอันแล้วก็เบอร์สาม หนึ่งอันตามนี้นะครับการ์ดลำดับสามใบเงินเริ่มต้นได้กันคนละสามเหรียญนะครับตามนี้เงินเริ่มต้นคนละสามเหรียญแล้วก็สุดท้ายครับเราจะได้ทำการจั่วการ์ดสินค้าตรงนี้นะครับคนละสี่ใบหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับก็จะได้ไปแบบนี้เลยคนละสี่ใบซึ่งนี้เนี่ยก็จะเก็บเป็นความลับไว้นะครับไว้อย่างนี้แล้วก็อย่างสุดท้ายครับใครที่เล่นผู้เล่นสีแดงก็จะได้ตัวมาสคอตก็คือตัวแมวกวักตัวนี้ไปด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว tag ว่า ใครเป็น first player ในรอบนั้นๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะได้แมวกวักมาวางไว้ด้วยข้างๆแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือจะเป็น setup สำหรับการเล่นเกมนี้เท่านี้เนี่ยเราก็จะพร้อมเริ่มเล่นเกมกันแล้วเดี๋ยว phase ถัดไปเล่นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับถัดมานะครับหลังจากที่เรา set up เสร็จแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่าวิธีการเล่นเริ่มต้นยังไงครับโดยในแต่ละรอบเนี่ยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดหก phase นะครับ phase แรกก็คือทำการเปิดลูกค้านะครับ phase ที่สองจะเป็นการการแบ่งสินค้า phase ถัดมาจะเป็น phase จัดร้านต่อมาเนี่ยก็จะเป็น phase ขายของนะครับ phase รองสุดท้ายก็จะเป็น phase คำนวณเงินหลังจากนั้น phase สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น phase เปลี่ยนรอบนะครับเราจะเล่นวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนจบเกมโดยที่ถ้าเราเล่นสองคนเราจะเล่นกันทั้งหมดสี่รอบนะครับเล่นสามคนจะได้เล่นกันทั้งหมดสามรอบนะครับแต่ละคนก็จะได้วนเป็น first player คนละหนึ่งครั้ง แล้วถ้าเราเล่นสี่คนเราก็จะเล่นกันทั้งหมดสี่รอบนะครับแล้วถ้าจบครบรอบตามจำนวนผู้เล่นแล้วเนี่ยใครมีเงินเยอะสุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าในแต่ละเฟสมีอะไรยังไงบ้างนะครับเฟสแรกนะครับก็คือเฟสลูกค้านะครับเราก็จะทำการเปิดการ์ดลูกค้าใบนี้นะครับทั้งหมดตามจำนวนผู้เล่นนะครับอย่างอันนี้เนี่ยถ้าเล่น สองถึงสาม คนก็จะเปิดอยู่ทั้งหมดห้าใบนะครับถ้าเล่นสามคนก็จะเปิดเจ็ดใบแล้วถ้าเล่นสี่คนก็จะพีอีกด้านหนึ่งจะเปิดทั้งหมดสิบใบนะครับอันนี้เนี่ยเราก็เปิดเลยในเฟสแรกนะครับโดยที่ตัวลูกค้าเนี่ยก็คือจะเป็นการ์ดสินค้าแบบนี้นะครับก็จะเปิดไปเรื่อยๆเลยตามจำนวนกำหนดตามแต่ละผู้เล่นนะครับอ่าทีนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดมาเจอ bad boy นะครับก็คือพวกเด็กเกย์พอเราเปิดเจอเด็กเกย์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการเปิดสินค้ามาอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยพวกเด็กเกย์เนี่ยต้องการอยากได้สินค้าชิ้นไหนพูดง่ายๆคือมันจะมาขโมยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปิดเจอสินค้าก็เป็นสินค้าตามปกติแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือเฟสที่หนึ่งนะครับคือการเปิดสินค้าเฟสถัดมานะครับก็คือเฟสแบ่งสินค้าแบ่งสินค้าเนี่ยเราจะทำการแบ่งสินค้ากันทั้งหมดสองรอบนะครับโดยที่แต่ละรอบเนี่ยเราจะเปิดสินค้าออกมาตามผู้เล่นบวกหนึ่งนะครับอย่างนี้เนี่ยก็คือเล่นสามคนก็จะเปิดสินค้าทั้งหมดสี่ใบด้วยกันนะครับนี่เนี่ยก็เปิดมาเลยสี่ใบอ่าเปิดสินค้ามา สี่ใบตามนี้นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มจาก first player first player ดูยังไงก็คือใครที่มีตัวแมวกวักตัวนี้นะครับอย่างนี้เนี่ยก็คือตัวสีแดงมีแมวกวักสีแดงก็ได้ทำการหยิบการ์ดก่อนนะครับก็แล้วแต่เลยว่าเขาอยากได้การ์ดใบไหนนะครับอย่างเช่นสีแดงบอกว่าเอ้ยอยากได้ตัวดินสอสีดูแล้วเนี่ยในตลาดเนี่ยมีคนอยากซื้อดินสอสีนะครับก็อ่ะอยากได้ดินสอสีก็หยิบดินสอสีขึ้นมือไปเลยหนึ่งใบนะครับถัดมาสีเหลืองก็หยิบการ์ดไปหนึ่งใบสมมติสีเหลืองอยากได้ยางลบสีฟ้าก็หยิบการ์ดไปหนึ่งใบครับสมมติสีฟ้าบอกอยากได้ตัวไม้บรรทัดเพราะเนี่ยในตลาดมีคนอยากได้ไม้บรรทัดเหมือนกันก็หยิบไม้บรรทัดขึ้นมือหลังจากนั้นจะเหลือการ์ดหนึ่งใบเสมอการ์ดหนึ่งใบนี้ก็จะลงเป็นกองทิ้งนะครับสมมตินี้ผมขอวางไว้ข้างๆแล้วกันเป็นกองทิ้งถัดมาครับเราได้ทำการเปิดสินค้าแบ่งสินค้าอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเปิดมาสี่ใบเหมือนเดิมแต่ทีนี้เนี่ย เราจะทำการวนทวนเข็มนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยเราเริ่มจาก first player รอบนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากผู้เล่นคนสุดท้ายก็คืออย่างเนี้ยก็คือเริ่มจากผู้เล่นสีฟ้าแล้ววนย้อนกลับนะครับเพราะงั้นเนี่ยในรอบที่สองผู้เล่นสีฟ้าจะได้หยิบก่อนสมมติผู้เล่นสีฟ้าแบบเห็นเฮ้ยมีเมกะโฟนอ่ะก็ขอหยิบอันนี้ไปก่อนขึ้นมือถัดมาผู้เล่นสีเหลืองก็หยิบการ์ดไปหนึ่งใบสุดท้ายผู้เล่นสีแดงวนกลับมาหา first player หรือผู้เล่นคนแรกนะครับก็หยิบสินค้าไปหนึ่งใบอันนี้ขอหยิบดินสอไปแล้วกันขึ้นมือหลังจากนั้นเหลือใบสุดท้ายก็ลงกองทิ้งเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะจบเฟสการแบ่งสินค้านะครับจำง่ายๆครับว่าเฟสการแบ่งสินค้าก็คือเปิดสินค้าออกมาเป็นผู้เล่นบวกหนึ่งแล้วเราจะเปิดกันทั้งหมดสองรอบเพราะงั้นเนี่ยเราจะได้สินค้าขึ้นมือคนละสองใบนะครับในแต่ละหนึ่งรอบเฟสถัดมาครับคือเฟสการจัดร้านนะครับทีนี้เนี่ยตอนเฟสการจัดร้านเราจะต้องเอาตัว player shield ตัวกั้นร้านแบบนี้มาวางกั้นร้านเอาไว้อันนี้เนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมอาจจะไม่ได้เอาวางให้เห็นนะเพราะว่า ด้วยพื้นที่มันจำกัดนะครับเอาวางกั้นร้านแบบนี้เพราะงั้นเนี่ยคนอื่นก็จะไม่เห็นว่าเราจัดร้านกันยังไงบ้างนะครับโดยที่วิธีการจัดร้านนะครับเราก็จะทำการเลือกการ์ดในมือของเรานะครับทั้งการ์ดที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้แล้วก็การ์ดที่เราได้มาตอน setup ทั้งหมดสี่ใบนะครับในนี้เนี่ยตัวการ์ดน่ะก็จะเป็นการ์ดสินค้าต่างๆนะครับรวมถึงบางคนอาจจะมีตัวการ์ดของ megaphone อ่าเป็นแบบนี้เป็นโทรโข่งวิเศษแบบนี้นะครับ megaphone นะครับแล้วเดี๋ยวบอกว่าใช้ยังไงนะอันดับแรกครับเราจะทำการวางสินค้าพูดง่ายๆคือเหมือนกับเป็นการจัดหน้าร้านว่าเราอยากจะขายอะไรบ้างนะครับขายอะไรบ้างในการวางสินค้าอันนี้วิธีการดูก็ง่ายๆครับอันนี้ผมขอเอานี้ออกก่อนนะจะได้ไม่บังนะครับวิธีการดูก็ง่ายๆครับอันดับแรกครับตัวหน้าร้านของเราเนี่ยจะมีมูลค่าบอกอยู่อย่างอันนี้เนี่ยก็คือสองช่องนี้เนี่ยสินค้าถ้าเราขายจะได้เงินชิ้นละสามบาทนะครับถัดมาอันนี้คือชิ้นละสองบาทและสุดท้ายคือหนึ่งบาทนะครับตัวสินค้ามุมบนซ้ายที่มีตัวเลขแล้วก็มีติดลบอันนี้เนี่ยมันคือต้นทุนถ้าเราทำการขายสินค้าเราจะต้องการจ่ายต้นทุนด้วยนะครับก็คือถ้าเราขายของแพงอย่างเงี้ยต้นทุนสูงเราก็อาจจะต้องคำนวณเงินให้ดีว่าเราขายสินค้าไปแล้วเนี่ยเราได้เงินหรือเปล่าหรือว่าเราไม่ได้เงินหรืออะไรแบบนี้นะครับหรือถ้าเราขายแล้วเราอาจจะขาดทุนก็ได้นะครับอ่าทีนี้เนี่ยการวางสินค้าเราจะต้องเอาสินค้ามาวางในตำแหน่งแล้วแต่ว่าเราอยากขายมูลค่าเท่าไหร่หลังจากนั้นเนี่ยสมมติผมบอกผมอยากขายอ่ะสมมติผมอยากขายทั้งหมดสี่ชิ้นอ่ะตามนี้นะครับทีนี้เนี่ยวิธีการดูเราก็ดูว่าเวลาเข้าเฟสขายครับมันจะไล่จากซ้ายมาทางขวาเพราะงั้นเนี่ยเราก็ทำการวางก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถเอาตัวลำดับนะครับที่เริ่มต้นมามีกันคนละสามใบก็คือหนึ่ง สอง สามเอามาวางได้เลยซึ่งอันเนี้ยการมาวางเนี่ยมันจะมาวางเพื่อเลือกลำดับว่าเราอยากให้สินค้าชิ้นไหนมีลำดับการขายเป็นอันดับต้นๆนะครับในกรณีที่ถ้าสินค้าราคาเท่ากันเราก็จะมาไล่ดูลำดับนะครับว่าใครจะขายได้หรือขายไม่ได้ตัวนี้เนี่ยก็จะมี megaphone ที่จะมีผลเพิ่มเข้ามาแล้วเพราะ megaphone เนี่ยจะเปรียบเสมือนการ์ดลำดับหนึ่งใบเหมือนกันเราสามารถเอา megaphone เนี่ยมาวางแทนการ์ดลำดับตำแหน่งไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาการที่เราจะวางได้เนี่ยเราจะวางได้สูงสุดก็คือแค่สามใบเท่านั้นในการที่จะวางการ์ดลำดับได้นะครับเพราะงั้นถ้าเราเอา megaphone มาแทนการ์ดใบใดมาหนึ่งเราจะต้องเอาลำดับออกหนึ่งใบนะครับอ่านี่คือการวางเซตสินค้าหลังจากนั้นเนี่ยพอเราทุกคนวางเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วพร้อมหมดแล้วก็จะเปิดมาพร้อมกันแล้วก็ดูว่าใครขายได้ขายไม่ได้นะครับเฟสถัดมาครับหลังจากที่เราจัดหน้าร้านเสร็จแล้วทุกคนเปิด Player Screen ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเฟสในการขายของนะครับทีนี้เนี่ยเวลาขายของเราจะไล่ลำดับจากลูกค้าด้านซ้ายไล่มาทางด้านขวาเรื่อยๆนะครับหลักการของมันก็คือคนที่จะขายได้อันดับแรกอะครับสิ่งที่ลูกค้าจะสนใจเนี่ยก็คือเขาจะสนใจ ราคาก่อนเป็นอันดับหนึ่งนะครับใครขายถูกสุดคนนั้นจะได้ขายก่อนแถมถ้าในกรณีที่ราคาเท่ากันนะครับเราจะมาดูลำดับลำดับก็คือตัวลำดับการ์ดตรงนี้นะครับใครให้เป็นเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยเบอร์หนึ่งก็จะมีสิทธิ์ได้ขายก่อน ถ้าสมมุติยังเท่ากันอีกเราจะมาไล่จากตัว first player นะครับใครอยู่ใกล้ first player มากที่สุดวนตามเข็มนาฬิกาคนนั้นก็จะเป็นการชนะไทเบรกไปนะครับวิธีการขายก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยจะมีลำดับพิเศษก็คือตัวโทรโข่งนะครับนี่ตัวโทรโข่งอันนี้คือตัวพิเศษสุดเลยจะสังเกตว่าตัวโทรโข่งเนี่ยจะมี ability อยู่ตรงนี้คือความสามารถที่อยู่ตรงนี้บอกว่าโทรโข่งเนี่ยถ้ามีไม่สนใจราคาใดๆทั้งสิ้นได้ขายก่อนแน่นอนนะครับอันนี้คือตัวโทรโข่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะดูโทรโข่งก่อนแล้วค่อยมาดูราคาแล้วก็มาดูลำดับนะครับตามกฎปกติอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเลยว่าเข้าเฟสการขายแล้วแต่ละคนขายได้อะไรยังไงบ้างนะครับอันดับแรกครับอ่ะอย่างนี้หมาป่าเด็กแต่งชุดหมาป่าค่ะต้องการจะซื้อดินสอนะครับทีนี้เราก็มาดูว่ามีใครขายดินสอบ้างนะครับต้องการผู้ลูกค้าคนแรกอยากซื้อดินสอนะครับเราก็มาดูว่าใครขายดินสอบ้างอย่างอันนี้เนี่ยทั้งหมดสามคนมีผู้เล่นเบอร์สองคนเดียวก็คือสีเหลืองเนี่ยขายดินสอเพราะงั้นคนนี้เนี่ยก็คือจะขายดินสอได้ทีนี้เนี่ยเวลาขายผมแนะนำว่าให้เอาการ์ดอะมาวางแปะไว้ว่าคนนี้ขายได้แล้วนะครับแล้วพอเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยมาโซฟทีหลังนะครับถัดมาผู้เล่นคนที่สองต้องการจะซื้อยางลบครับยางลบเนี่ยก็จะไป ดูว่ามีใครขายบ้างนะครับอ่ะมีอยู่สองคนนะครับมีอยู่สองคนอันดับแรกอย่างที่บอกเราจะดูราคาก่อนผู้เล่นสองคนราคาอันนี้เนี่ยยางลบแต่ขายที่สามบาทคนนี้ขายที่สองบาทเพราะงั้นเนี่ยลูกค้าคนที่สองก็จะมาซื้อยางลบกับคนนี้ที่ขายที่สองบาทที่มูลค่าต่ำกว่านะครับถัดมาคนที่สามต้องการซื้อดินสอสีดินสอสีมีใครขายบ้างอ่ะมีผู้เล่นสองคนนะครับขายดินสอสีดูราคาอ้าวราคาเท่ากันอีกถัดมาครับถ้าราคาเท่ากันเราก็จะมาดูการ์ดลำดับอันนี้เนี่ยผู้เล่นสีเหลืองวางการ์ดลำดับที่เป็นเบอร์หนึ่งเท่ากับว่าเขาให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยลูกค้าคนที่สามก็จะมาซื้อสินค้ากับผู้เล่นคนที่สองก็คือสีเหลืองอันนี้นะครับถัดมาครับคนที่สี่ไม้บรรทัดอ่ามีใครขายไม้บรรทัดบ้างมีอยู่สองคนนะครับก็คือสีเหลืองกับสีฟ้าราคาเท่ากันอีกสองบาทถัดมาอันดับก็เท่ากันอีกนะครับนี่ก็คือสองเหมือนกันแต่คนที่อยู่ใกล้มาสคอตก็คือคนที่อยู่ใกล้ first player มากที่สุดเป็นคนนี้นะครับอยู่ใกล้สีแดงมากที่สุดเท่ากับว่าไม้บรรทัดเนี่ยก็จะถูกขายได้โดยผู้เล่นสีเหลืองนะครับเพราะผู้เล่นสีเหลืองเนี่ยอยู่ใกล้ตัวมาสคอตก็คือตัวแมวกวักมากที่สุดถัดมาครับเบอร์ห้าก็คือตัวดินสอสีอันนี้ดินสอสีเนี่ยมีใครขายบ้างอ่ะ มีผู้เล่นสีแดงนะครับผู้เล่นสีฟ้าก็ขายเหมือนกันอันนี้เนี่ยถ้าดูราคาจะสังเกตว่าผู้เล่นสีแดงอ่ะให้ราคาที่ต่ำกว่าโดยปกติแล้วผู้เล่นสีแดงควรจะได้ขายแต่ปรากฏว่าผู้เล่นสีฟ้าเนี่ยเขาใช้โทรโข่งพิเศษนะครับใช้ตัวเมกะโฟนโทรโข่งเรียกลูกค้าโดยไม่สนใจราคาเลยเพราะงั้นเนี่ยกล่องดินสออันนี้เนี่ยจะมาให้ผู้เล่นสีฟ้าเป็นคนขายนะครับโดยที่เขาไม่สนใจเพราะว่าเขามีโทรโข่งพิเศษในการเรียกลูกค้าต่อให้เขาจะตั้งแพงเท่าไหร่เขาก็ขายได้นะครับถัดมาครับคนที่เจ็ดไอ้คนที่หกสิคนที่หกต้องการซื้อดินสอนะครับทีนี้เนี่ยดินสอมีใครขายอีกบ้างณตอนนี้เหลือดินสอสีเหลือกล่องดินสอเหลือยางลบเหลือไม้บรรทัดดินสอมีผู้เล่นสีเหลืองขายแต่ผู้เล่นสีเหลืองเนี่ยได้ทำการขายสินค้าไปแล้วมันจะไม่สามารถขายได้อีกนะครับเท่ากับว่าดินสอคนนี้ไม่มีใครซื้อมันก็จะวางไว้ค้างอยู่แบบนี้นะครับถัดมาคนสุดท้ายครับคนสุดท้ายสังเกตว่ามันมีแบดบอยด้วยนะครับอ่ะแล้วเขาต้องการซื้อกล่องดินสอนะครับหลักการก็เหมือนกันกล่องดินสอตอนนี้เหลือใครบ้างอ่ะกล่องดินสอเหลือผู้เล่นสีแดงอันนี้นะครับอันนี้ไม่มีใครขายกล่องดินสอแล้วเพราะงั้นเนี่ยกล่องดินสออันนี้ตัวแบดบอยเนี่ยก็คือจะวิ่งมาหาผู้เล่นสีแดงตรงนี้นะครับอ่ะหลังจากนั้นเมื่อเราทำการขายสินค้าของผู้เล่นครบทุกคนเสร็จหมดแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการคำนวณเงินกันนะครับว่าแต่ละคนขายได้มูลค่าเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูแต่ละคนเลยว่าแต่ละคนขายได้เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับเฟสถัดมาครับหลังจากที่เราทำการขายสินค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการคำนวณเงินกันนะครับว่าแต่ละคนขายได้เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไล่แต่ละคนให้ดูเลยนะครับว่าแต่ละคนได้เงินกันเท่าไหร่ยังไงบ้างอันดับแรกครับเราก็มาดูก่อนว่าสินค้าไหนที่เราไม่ถูกขายก็คือไม่มีใครมาซื้อมันก็จะกลับขึ้นมือเพราะงั้นเนี่ยเราจะสามารถนำมาใช้ได้อีกนะครับในรอบหน้าสินค้าอันไหนที่ได้ทับทำการขายนะครับเราก็จะมาคำนวณต้นทุนกำไรกันอันดับแรกครับเราก็จะมาดูว่าเราขายได้เท่าไหร่อย่างอันนี้เนี่ยยางลบขายได้สองบาทบวกกับผู้เล่นคนนี้เนี่ยมีการให้ทิปด้วยนะครับอ่าอย่างเงี้ยก็คือเขาจะขายได้ทั้งหมดสามบาทแต่ยางลบมีต้นทุนหนึ่งบาทเท่ากับการขายยางลบครั้งนี้เขาจะได้เงินทั้งหมดสองบาทนั่นเองอ่าแล้วก็สีแดงจะได้เงินเลยสองเหรียญนะครับหลังจากนั้นตัวลูกค้าก็คือตัวการลูกค้าเนี่ยจะเก็บไว้ข้างๆนะครับจะเป็นตัวเก็บเหมือนเป็นเซตคอลเลกชันเพราะงั้นตอนจบเกมก็จะมีแต้มเพิ่มเติมด้วยตรงนี้นะครับตัวสินค้าที่เราทำการขายได้ก็จะไปลงกองทิ้งอ่ะถัดมาครับตัวนี้เนี่ย Bad Boy จะสังเกตว่าตัว Bad Boy เนี่ยมาซื้อสินค้าอันนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยขายได้สองบาทแต่ Bad Boy เป็นคนซื้อเท่ากับว่า Bad Boy เนี่ยมันจะไม่หยิบสินค้าไปดื้อๆคือคือการขโมยนั่นเองเท่ากับว่า Bad Boy จะไม่ทำการจ่ายเงินในการซื้อสินค้าเท่ากับว่าอันนี้มูลค่าสองบาทก็จะไม่ได้เลยนะครับสองบาทเนี้ยก็คือจะไม่ได้เลยมีติดลบสองบาทด้วยเท่ากับว่า อันเนี้ยผู้เล่นสีแดงจะต้องจ่ายเงินต้นทุนในการผลิตสินค้ามาขายสองบาทเพราะงั้นเนี่ยเงินที่ได้มาก็ต้องเอาคืนไปด้วยนะครับอ่าสองบาทหลังจากนั้นการ์ด bad boy เนี่ยก็คือจะทำการทิ้งนะครับลงกองทิ้งการ์ดสินค้าที่ขายได้ลงกองทิ้งเหมือนกันแต่ตัวสินค้าที่เราขายได้ใบนี้ครับมันจะยังเก็บไว้นะต่อให้เราจะไม่ได้เงินก็ตามก็จะสามารถเก็บเป็น set collection ได้ก็คือเรายังได้ขายนะครับถัดมาครับการ์ดลำดับทั้งหมดก็จะรวบแล้วก็เก็บขึ้นมือสามารถใช้ได้อีกในรอบหน้านะครับอ่ะทีนี้เรามาดูคนนี้เรามาดูสีเหลืองขายยังไงบ้างอันนี้เดี๋ยวผมไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยขายได้สามบาทลบสองบาทได้หนึ่งบาทนะครับอันนี้ขายได้สองบาทลบหนึ่งบาทเหมือนกันก็ได้อีกหนึ่งบาทอันนี้ขายได้สองบาทลบหนึ่งบาทก็ได้อีกหนึ่งบาทเหมือนกันเท่ากับว่าได้หนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทคนนี้ก็ได้ทั้งหมดสามบาทนั่นเอง อ่ะผู้เล่นสีเหลืองก็ได้เงินทั้งหมดสามบาทนะครับอันนี้ขายได้ก็เก็บไว้เป็น set collection นะครับที่เหลือขายได้ทิ้งหมดเลยนะครับการลำดับเก็บไว้ใช้รอบหน้าได้นะครับถัดมาผู้เล่นสีฟ้านะครับอ่าผู้เล่นสีฟ้าอันดับแรกครับผู้เล่นสีฟ้าสองใบนี้ไม่ได้ขายรวบเก็บขึ้นมือได้เลยนะครับการลำดับอันนี้ก็รวบเก็บได้เลยขายได้ชิ้นเดียวอันนี้เนี่ยขายได้ทั้งหมดสามบาทบวกทิปอีกหนึ่งเป็นสี่บาทมูลค่าต้นทุนสองบาทเท่ากับอันนี้ได้เงินสองบาทนะครับแต่อย่าลืมว่าผู้เล่นสีฟ้าเนี่ยเขาใช้เมกะโฟนซึ่งเมกะโฟนมันจะมีต้นทุนมูลค่าเพิ่มอีกหนึ่งบาทเท่ากับว่าอันนี้เนี่ยต้นทุนเขาอ่ะจะต้องทั้งหมดสามบาทนะครับขายได้สามบาทบวกหนึ่งเป็นสี่บาทแต่ต้นทุนสามบาทเท่ากับอันนี้เนี่ยขายสุทธิแล้วเนี่ยจะได้เงินแค่บาทเดียวเท่านั้นนะครับผู้เล่นสีฟ้าได้เงินบาทเดียวการ์ดนี้ขายได้ก็เก็บไว้สินค้าที่เรามาทำการตั้งร้านก็ทิ้งเมกะโฟนใช้แล้วทิ้งเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็คือจะทิ้งออกไปเลยนะครับนะนี่ก็คือจะเป็นการโซฟขั้นตอนการคำนวณเงินนะครับว่าแต่ละคนได้เงินเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับเฟสสุดท้ายนะครับก็คือเฟสเปลี่ยนรอบนะครับอันดับแรกครับเราก็จะมาดูว่าลูกค้าคนไหนที่มีค้างอยู่โดยที่เขาไม่ได้ซื้อสินค้ามันจะย้ายไปอยู่ช่องด้านซ้ายสุดนะครับถัดมา first player หรือตัว mascot เนี่ยก็จะส่งวนตามเข็มไปให้ผู้เล่นถัดไปนะครับอย่างอันนี้เนี่ยรอบแรกเป็นสีแดงถัดมาก็เป็นผู้เล่นสีเหลืองแล้วเราก็จะเล่นวนอย่างนี้ไปเฟสที่หนึ่งใหม่ก็คือเปิดลูกค้าใหม่แบ่งของตั้งร้านขายของคำนวณเงินและมาทำการเปลี่ยนรอบอีกไปเรื่อยๆนะครับอย่างอันนี้เนี่ยยกตัวอย่างเล่นผู้เล่นสามคนเท่ากับว่าเราจะเล่นทั้งหมดสามรอบพอจบครบสามรอบเราก็จะมาคำนวณเงินกันนะครับใครได้เงินเยอะสุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับตัวแต้มอะครับนอกจากที่เราจะได้เงินจากการขายสินค้าอย่างเดียวแล้วเนี่ยตอนจบเกมนะครับการ์ดสินค้าแต่ละใบ อ่าก็จะมีความสามารถพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับมันก็คือเป็นเหมือนกับการเป็นเก็บเซตคอลเลกชันนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ครบเลยว่าแต่ละอันคิดมูลค่ายังไงบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละใบเลยครับอ่ะเรามาดูโบนัสของการ์ดแต่ละใบนะครับที่คำนวณตอนจบเกมมีอะไรบ้างใบแรกครับก็คือตัวดินสอจบเกมใครมีดินสอเยอะสุดคนนั้นได้หนึ่งแต้มนะครับได้เงินเพิ่มหนึ่งบาทนะครับใบถัดมาครับยางลบใครมียางลบเยอะสุดได้อีกหนึ่งบาทนะครับใบถัดมาครับตัวไม้บรรทัดนะครับใครมีมากสุดได้เงินเพิ่มอีกหนึ่งบาทนะครับทีนี้เนี่ยสามใบนี้ที่ต้องการมากสุดไม่ว่าจะเป็นดินสอยางลบหรือไม้บรรทัดนะครับถ้ามีผู้เล่นหลายคนที่มีจำนวนเยอะมากสุดเท่ากันผู้เล่นทุกคนได้โบนัสคนละหนึ่งบาททุกคนเลยนะครับอ่าอันนี้คือโบนัสสามใบแรกนะครับถัดมาครับตัวกล่องดินสอนะครับอ่าทีนี้ก็ตามธีมเลยกล่องดินสอคุณจะได้เงินเพิ่มสองบาทนะครับตอนจบเกมถ้าคุณมีเซตดินสอหนึ่งอันไม้บรรทัดหนึ่งอันและยางลบหนึ่งอันนะครับถ้าคุณเก็บเซตได้เนี่ยก็คือจะได้สองแต้มนะครับแต่ทีนี้เนี่ยการคำนวณแต้มเนี่ยจะได้แค่เซตเดียวต่อหนึ่งใบนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณเก็บดินสอได้สองอันไม้บรรทัดสองอันและยางลบสองอันได้สองเซตคุณจะต้องมีกล่องดินสอสองใบถึงจะได้สองแต้มสองแต้มนะครับเพราะกล่องดินสออันเดียวมันได้แค่เซตเดียวนะครับถัดมาครับคือตัวดินสอสีอ่าอันนี้ก็ตามธีมอีกเหมือนกันตัวดินสอสีเนี่ยจะได้แต้มถ้าเรามีดินสอสีหลายๆใบก็คือเหมือนเรามีดินสอสีครบหลายสีนั่นเองนะครับใบแรกจะได้ศูนย์แต้มนะครับถ้าเรามีสองใบจะได้พิเศษหนึ่งบาทถ้าเรามีสามใบได้พิเศษสามบาทและถ้าเรามีครบสี่ใบจะได้พิเศษหกบาทเลยนะครับอ่าก็คือจะมีการเก็บแต้มได้ตามนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราคำนวณแต้มพิเศษตรงนี้แล้วเราก็เอามารวมกับเงินที่เรามีนะครับจบเกมใครเงินเยอะสุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับถ้ากรณีที่จำนวนเงินเท่ากันเราจะมาดูว่าใครขายสินค้าได้เยอะที่สุดนะครับถ้าผู้เล่นคนนั้นขายสินค้าได้เยอะที่สุดก็จะเป็นการชนะไทเบรกผู้เล่นคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปแต่ถ้าสมมุติผู้เล่นสองคนเงินก็มากสุดเท่ากันสินค้าที่ขายได้จำนวนก็เท่ากันอีกก็จะเป็นการแชร์ victory หรือว่าได้เป็นผู้ชนะทั้งคู่ไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสอนเกม My Little First Sale หรือตลาดนัดคุณหนูนะครับอันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทาง Meanbook Board Game นะครับที่ส่งเกมนี้มาให้ทาง Heavy Meeple Review และทำการสอนในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Heavy Meeple ด้วยนะครับสำหรับเกมหน้าเราจะมาสอนหรือมารีวิวเกมไหนกันต่อก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ